สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 27 มีนาคม 2558 กับเราสองคนค่ะ แนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะและฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ วันนี้เรามีหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ มีการประชุมผู้บริหารของกระทรวงวิทย์นะคะ เพื่อที่จะย้ำแล้วก็ตอบโจทย์กับทางนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะทางปสนะคะก็ได้มอบเครื่องมือตรวจวัดรังสีที่หน่วยงานส่วนหน้าถึง 9 แห่งด้วยกันเพื่อที่จะคุมเข้มความมั่นคงและความปลอดภัยทางด้านรังสีค่ะ
รวมไปถึงค่ะทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ร่วมที่จะแก้วิกฤตภัยแล้งค่ะ มีการส่งมอบในส่วนของเทคโนโลยีดาวเทียมติดตามจุดเกิดไฟป่าจากทั่วประเทศนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องส่งท้ายค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะมีการขนผลงานถึง 300 ชิ้นด้วยกันค่ะ โชว์ให้กับคณะรัฐมนตรีสัญจร จะเป็นอย่างไรทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ ปัญหาภัยแล้งนั้นเกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆ ปีนะคะ แต่หน่วยงานภาครัฐอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไปค่ะ ก็มีการนำเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนั้นเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นครั้งนี้นะคะก็มีการรับมือกับปัญหาภัยแล้ง โดยทำการส่งเทคโนโลยีดาวเทียมเพื่อที่จะติดตามในส่วนของจุดเกิดไฟป่าจากทั่วประเทศ พร้อมกับนำเทคโนโลยีนาโนค่ะ เข้ามาผลิตในส่วนของเครื่องกรองน้ำพลังแสงอาทิตย์ คืนน้ำสะอาดให้กับประชาชนในภาวะที่วิกฤตในเรื่องของน้ำ และก็ยังมีการผลิตเครื่องกรองน้ำกร่อย เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำเค็มรุกแม่น้ำสายหลักในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วย ดร.อานนท์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ และศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือนาโนเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.
ได้ร่วมกันแถลงข่าว สนับสนุนแก้ปัญหาภัยแล้ง โดยใช้เทคโนโลยีดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ และเทคโนโลยีนาโนเทค เพื่อที่จะผลิตน้ำสะอาดช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤต ทางด้านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่า หนึ่งในนโยบายของรัฐบาลคือ การบริหารจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติอย่างเป็นเอกภาพในทุกมิติ ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ โดยมีการบูรณาการแผนงานและงบประมาณร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันความซ้ำซ้อน มีความเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ โดยกำหนดกลไกในการบริหารจัดการน้ำและการเตือนภัย ซึ่งทางจิสด้าเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติของไทย ดาวเทียมไทยโชตและดาวเทียมดวงอื่นๆ เพื่อเป็นข้อมูลตัดสินใจในการวิเคราะห์เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ในส่วนของปัญหาไฟป่าและหมอกควันก็เกิดขึ้นทุกๆปี ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะบูรณาการติดตามและบรรเทาร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนในพื้นที่นำโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงกลาโหม กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และกระทรวงมหาดไทย โดยในส่วนของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รับผิดชอบในเรื่องการจัดทำข้อมูลด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติ สนับสนุนภาพถ่ายดาวเทียม ในพื้นที่ที่เกิดความร้อนสูงบริเวณจุดฮอตสปอตซึ่งเป็นที่กำเนิดของไฟป่า และได้นำไปใช้ประโยชน์ร่วมกับภาพถ่ายทางอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้ฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และอ้างอิงถึงกันได้ เพื่อให้เกิดการวิเคราะห์ที่ไม่เหลื่อมล้ำ หรือผิดเพี้ยนไปจากความจริง ในขณะที่ดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาได้กล่าวเสริมว่า ทางจิสด้าได้มีการทำงานร่วมกับพื้นที่ที่ประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างต่อเนื่องโดยมีศูนย์ปฏิบัติการทางด้านไฟป่าใน 6 จังหวัดทางภาคเหนือ ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก และแม่ฮ่องสอน ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยมีการจัดบุคลากรของจิสด้าไปประจำที่จังหวัด ส่วนทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ได้กล่าวค่ะว่า ศูนย์นาโนเทคนั้นมีโครงการวิจัยมุ่งเป้าในด้านน้ำสะอาด ที่ได้รับการยอมรับทั้งในด้านวิชาการและด้านสังคม โดยทีมวิจัยได้มีการพัฒนาวัสดุกรองน้ำและเสริมเทคโนโลยีนาโนเข้าไป เพื่อที่จะให้ระบบกรองน้ำนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้น้ำที่สะอาดตามมาตรฐานน้ำดื่มของกระทรวงสาธารณสุข จนกระทั่งออกมาเป็นเครื่องผลิตน้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยเทคโนโลยีไส้กรองนาโน สามารถผลิตน้ำดื่มในสภาวะวิกฤตอุทกภัยและภัยพิบัติต่างๆได้ โดยนาโนเทคและสภากาชาดไทย ได้ร่วมกันพัฒนานำเครื่องผลิตน้ำดื่มนี้ มาใช้สำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ดีมาก ซึ่งกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ 200 ลิตรต่อชั่วโมงสำหรับผู้ประสบภัยได้มากกว่า 1,000 คนต่อวัน ซึ่งเครื่องดังกล่าวได้มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้สภากาชาดไทยนำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ต่อไปสำหรับจุดเด่นของไส้กรองนาโน ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ได้กล่าวเสริมว่า สามารถที่จะฆ่าเชื้อที่ผิวของไส้กรองได้ จะทำให้อายุการใช้งานของไส้กรองนาโนนั้นนานขึ้นกว่าไส้กรองน้ำทั่วไปประมาณเท่าตัว และยังช่วยลดปัญหาการดูแลรักษาไส้กรอง เนื่องจากไม่มีเมือกหรือว่าตะไคร่น้ำมาเกาะบนพื้นผิวของไส้กรอง และที่สำคัญ เทคโนโลยีนี้ถือเป็นเทคโนโลยีการตรึงอนุภาคนาโนซิลเวอร์ลงบนไส้กรอง จึงทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีอนุภาคนาโนหลุดออกมา ในขณะที่เทคโนโลยีไส้กรองนาโนที่ได้รับการพัฒนาโดยศูนย์นาโนเทคพัฒนา ในขณะนี้ได้มีการถ่ายทอดให้กับภาคเอกชนเรียบร้อยแล้ว และทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ยังได้กล่าวเสริมอีกตอนหนึ่งว่า นอกจากนี้ยังมีเครื่องกรองน้ำดื่มจากน้ำกร่อย ด้วยเทคโนโลยีไส้กรองนาโน ซึ่งทางศูนย์นาโนเทคได้มีการพัฒนาขึ้น ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร หรือสสนก.เพื่อที่จะนำมาแก้ไขปัญหาน้ำเค็มรุกแม่น้ำบางปะกงในช่วงฤดูแล้ง สามารถกรองน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มให้เป็นน้ำดื่มที่มีคุณภาพตามมาตรฐานได้ โดยทำการใช้เทคโนโลยีนาโนผลิตไส้กรองนาโน ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานไส้กรอง Reverse Osmosis ซึ่งมีรูพุนที่เล็กมากๆ ดังนั้นโมเลกุลของน้ำเท่านั้นที่จะสามารถผ่านเข้าไปได้ เครื่องดังกล่าวสามารถที่จะกรองน้ำกร่อยให้เป็นน้ำดื่มที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน และที่สำคัญเป็นเครื่องกรองน้ำดื่มจากน้ำกร่อยที่เคลื่อนที่ได้ เหมาะสำหรับการขนย้ายไปยังลุ่มน้ำต่างๆ ที่ประสบปัญหาในเรื่องของภาวะวิกฤตน้ำเค็ม ซึ่งอายุการใช้งานของไส้กรองนั้นอยู่ที่ประมาณ 6 เดือน และสามารถกรองน้ำกร่อยได้ต่อเนื่อง มีกำลังการผลิตประมาณ 200 ลิตรต่อชั่วโมง และก็เพียงพอต่อประมาณการบริโภคน้ำของประชาชนอยู่ที่ 1,000 คนต่อวัน ซึ่งทางผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคได้กล่าวว่า ทางศูนย์นาโนเทคได้มีการพัฒนาระบบกรองน้ำกร่อยแบบถาวร เพื่อที่จะนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวของน้ำเค็มมากๆ อย่างเช่นที่โรงพยาบาลพุทธโสธร โดยได้ทำการติดตั้งไส้กรองนาโน เพื่อเสริมคุณภาพให้กับระบบกรองน้ำหลักที่มีอยู่แล้ว และมีประสิทธิภาพในการกรองน้ำสะอาดได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะการดูแลประชาชนเบื้องต้นนะคะคงเป็นเรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดนั่นเป็นสุขภาพเบื้องต้น
ค่ะ
ที่ประชาชนจะได้รับนั่นเองนะคะและเป็นการดูแลอีกหนึ่งด้านในเรื่องของการบริหารการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติในทุกมิติ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะในภาคเหนือนั้นก็จะเกิดไฟไหม้ป่าค่อนข้างบ่อยครั้งเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการตรวจตาแล้วก็หาจุดที่เกิดวิกฤตภัยแล้งรวมไปถึงจุดที่เกิดไฟไหม้ป่าด้วยนะคะอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นในวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานอกเหนือจากนั้นนะคะวันที่ 25 มีนาคมค่ะก็มีการประชุมอีกหนึ่งการประชุมนะคะนั่นคือประชุมผู้บริหารของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะทางท่านดร.พิเชษฐ์นั้นก็ย้ำแล้วก็บอกให้ทีมงานนั้นตอบโจทย์กับรัฐบาลหรือว่าตอบโจทย์กับนายกรัฐมนตรีให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะในวันเดียวกันนี้นะคะวันที่ 25 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมาณโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมประชุมพบผู้บริหารกระทรวงเพื่อที่จะติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดโดยสาระสำคัญในการประชุมนั้นท่านดร.พิเชษฐ์ยังได้เน้นย้ำในหน่วยงานให้เร่งดำเนินการภารกิจด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมภายใต้ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีตามมติคณะรัฐมนตรีและตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้เป็นระบบและเห็นผลโดยเร็วที่สุดทั้งนี้เห็นควรให้ทุกหน่วยที่เป็นเจ้าภาพหลักในแต่ละด้านหรือว่าคลัสเตอร์ได้จัดตั้งหน่วยหรือคณะทำงานดำเนินการตามข้อสั่งการดังกล่าวข้างต้นโดยให้มีการรายงานความก้าวหน้าทุกสัปดาห์หรือว่าทุกวันศุกร์ตอนเย็นนั่นเองค่ะจัดทำเป็นเอกสารสรุป 1-2 หน้ารวมไปถึงการทำ PowerPoint หรือเอกสารแนบอื่นๆนำส่ง 2 จุดได้แก่ส่งให้กับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็รวมไปถึงส่งให้กับปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลเท่าๆกันนอกจากนี้เมื่อมีความก้าวหน้าของการดำเนินงานแล้วให้จัดทำเป็นรายงานฉบับสมบูรณ์เพื่อในแต่ละเรื่องต่อไปนั่นเองค่ะ
นั่นก็คือ 2 วาระที่มีการประชุมแล้วก็พูดคุยกันในวันที่
ค่ะ
25 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าเรื่องราวของการดำเนินงานภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และที่สำคัญภายในปีนี้นะคะ ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี แล้วก็นายกรัฐมนตรีนั้นก็มุ่งหวังที่อยากจะให้ในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมนั้น มาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ดังนั้นค่ะเวลาที่มีการประชุมวาระสำคัญแบบนี้จะต้องมีในส่วนของการติดตามผลงานแล้วก็มีการสรุปผลงานให้ได้เห็นกันอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันเป็นรูปธรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ก็มีการขนผลงานในส่วนของงานนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยกว่า 300 ชิ้น ร่วมโชว์ให้กับคณะรัฐมนตรีสัญจรได้เห็นกันที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ในครั้งนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงต่างๆจัดนิทรรศการด้านนวัตกรรมโดยมีเป้าหมาย 3 ประการคือ 1. เพื่อให้คณะรัฐมนตรีรับทราบความก้าวหน้าผลงานนวัตกรรมฝีมือคนไทยซึ่งมีศักยภาพที่จะผลิตเพื่อส่งมอบให้กับตลาดภาครัฐได้อันจะนำไปสู่การส่งเสริมให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างสินค้านวัตกรรมไทยของภาครัฐเพื่อให้ธุรกิจ SME ได้ใช้กลไกของรัฐ 2. เพื่อพัฒนาศักยภาพและความสามารถในการผลิตนวัตกรรมรวมทั้งได้เลือกนวัตกรรมที่มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ธุรกิจ SME ที่สนใจ 3. เพื่อให้ชุมชนหรือท้องถิ่นเห็นโอกาสในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปพัฒนาขีดความสามารถของท้องถิ่นอันจะก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณที่ได้รับจากการสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยทั้งนี้นะคะในส่วนของการจัดนิทรรศการนั้นก็ประกอบไปด้วย 7 กลุ่มงานซึ่งได้แก่ 1. เกษตรและชุมชน 2. น้ำ 3. เป็นเรื่องของการแพทย์และสมุนไพร 4. เป็นเรื่องของความมั่นคงพลังงานและสิ่งแวดล้อม 5. เป็นนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งทางราง 6. เป็นนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยววิถีไทยและ 7 เป็นนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับ SME และการส่งเสริมการส่งออกทั้งนี้ค่ะในส่วนของผลงานนวัตกรรมเด่นๆที่นำมาจัดแสดงในงานครั้งนี้มีมากกว่า 300 ชิ้นโดยเป็นผลงานวิจัยของคนไทยทั้งสิ้นอาทิรถตัดอ้อยซึ่งเกิดจากการปรับปรุงกระบวนการผลิตรถตัดอ้อยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสามารถตัดอ้อยได้ทุกสภาพแปลงกลไกชุดเก็บเกี่ยวมีประสิทธิภาพไม่ทำให้เกิดการดึงต้นอ้อยจากพื้นดินไม่ส่งผลกระทบต่อตออ้อยที่ 2ซึ่งบริษัทเอกชนไทยผู้ผลิตรถตัดอ้อยนี้สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้แก่บราซิล อินเดีย กัมพูชา และอินโดนีเซีย เครื่องเกี่ยวนวดข้าวที่มีแรงม้าตั้งแต่ 250 ถึง 280 แรงม้า ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 2.8 ล้านบาท และสามารถวิ่งในนาหล่มได้ เมื่อเกี่ยวนวดข้าวแล้ว การสูญเสียจะไม่เกิน 3% ซึ่งขนาดของรถอยู่ที่ประมาณ 5 คูณ 10 เมตร ซึ่งจะสามารถทดแทนการนำเข้าได้ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ทำฟันใช้พลังงานลมนิวเมติกทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้าและสามารถนำไปต่อยอดนวัตกรรมโดยประดิษฐ์เก้าอี้ทำฟันสำหรับผู้พิการและคนชรา รวมไปถึงเสื้อเกราะกันกระสุนที่สามารถป้องกันกระสุนได้ตามมาตรฐานยุทโธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหม และสำหรับการจัดแสดงนิทรรศการนั้นมีขึ้น 2 วันนั่นก็คือวันนี้วันที่ 27 มีนาคม และวันที่ 28 มีนาคม จัดขึ้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา ซึ่งจะเป็นความร่วมมือของกระทรวงต่างๆ ที่จะนำเสนอผลงานนวัตกรรมไทย ที่มีศักยภาพพร้อมใช้งาน และมีมาตรฐานรองรับ เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาในส่วนของตลาดทั้งภาครัฐและเอกชน และเพื่อสร้างความสามารถทางการแข่งขันของประเทศในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะเราคงจะได้เห็นนวัตกรรมแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็นำมาใช้จริงให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือว่าปส.ในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้จับมือกับสหภาพยุโรปมอบเครื่องมือตรวจวัดรังสีให้หน่วยงานส่วนหน้าของประเทศไทยกว่า
ค่ะ
9 แห่งด้วยกันนะคะอาทิเช่นด่านศุลกากรค่ะด่านตรวจคนเข้าเมืองศูนย์ไปรษณีย์หวังที่จะช่วยสนับสนุนการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางนิวเคลียร์นั่นเองค่ะ ทางด้านดร.อัชราวงษ์แสงจันทร์เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเปิดเผยค่ะว่าหน่วยงานความมั่นคงปลอดภัยทางนิวเคลียร์ของสหภาพยุโรปได้ดำเนินโครงการที่มีชื่อว่า Border Monitoring Activity in Thailand เพื่อให้ความช่วยเหลือเครื่องมือตรวจวัดรังสีกับหน่วยงานที่ปฏิบัติงานในส่วนหน้าของประเทศไทยได้แก่กรมศุลกากรการท่าเรือแห่งประเทศไทยกรมการบินพลเรือนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกองพิสูจน์หลักฐานกลางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดท่าอากาศยานอู่ตะเภาและภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อใช้ตรวจสอบวัสดุนิวเคลียร์และวัสดุกัมมันตรังสีรวมไปถึงใช้เพื่อการเรียนการสอนซึ่งเป็นการป้องกันการลักลอบวัสดุนิวเคลียร์และวัสดุกัมมันตรังสีผ่านด่านต่างๆก่อนที่จะนำมาซึ่งความเสียหายกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมโดยเครื่องมือที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้คือเครื่องวัดรังสีประจำตัวบุคคลจำนวน 130 เครื่อง เครื่องวัดรังสีชนิดวัดแยกไอโซโทปจำนวน 14 เครื่อง เครื่องวิเคราะห์แกมมาสเปกโตรมิเตอร์แบบเคลื่อนย้ายได้ 2 เครื่อง ทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั้นได้ให้ความสนับสนุนความร่วมมือดังกล่าวโดยประสานดำเนินการแจกจ่ายเครื่องมือติดตั้งให้ยืมรวมไปถึงการฝึกอบรมการใช้งานที่ถูกต้องตลอดจนติดตามผลการใช้งานของหน่วยงานที่ได้รับมอบเครื่องมือต่อไปสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักสนับสนุนการกำกับดูแลความปลอดภัยจากพลังงานปรมาณูสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหมายเลขโทรศัพท์ 02 596 7600 ต่อหมายเลข 6723 ค่ะ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงของ MOST UPDATE ค่ะ ในช่วงหน้าเรื่องราวของ
ค่ะ
Most World วันนี้นะคะ เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆ โดยตามปกติแล้วถ้าใครได้มีโอกาสทำรายงานส่งคุณครู จะต้องเคยผ่านการใช้งานในส่วนของเครื่องปริ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะเรามีเครื่องปริ้นแบบใหม่ที่สามารถจะปริ้นออกมาในรูปแบบของ 3D ได้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
รวมถึงในปี 2558 นี้ค่ะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ วันนี้เราจะมาจับตากลุ่มเสี่ยงหรือว่าเทรนด์ของโรคในปี 2558 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Most World ค่ะ